ศักดิ์ศรีที่เท่าเทียมกันมีอยู่จริงหรือไม่ แรงบันดาลใจที่ลุงตี่คิดว่าหนังคังกูไบ ทำให้ทุกคนคิด ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไรในโลกใบนี้ ทุกคน คือคนที่มีคุณค่ามีศักดิ์ศรีเป็นตัวของตัวเองอย่างเท่าเทียมกัน ลุงตี่ขอบอกเลยนะครับว่าทุกคนอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไม่มีความสำคัญโดยเด็ดขาด อย่าคิดว่าตัวเองเกิดมาต่ำต้อย อย่าคิดว่าตัวเองต่ำกว่าคนอื่นเป็นเพียงเพราะคนนั้นมีต้นทุนหรือฐานะสังคมที่ไม่เท่าเทียมกันกับคุณ ทุกอาชีพบนโลกใบนี้ต่างก็มีหน้าที่ในการบริหารจัดการและมีหน้าที่ความรับผิดชอบในสถานะที่แตกต่างกันแล้วแต่บริบทหน้าที่ของตัวเอง แต่ก็เกื้อหนุนต่อสภาพแวดล้อมของสังคมที่เราเป็นอยู่ร่วมกัน มนุษย์ทุกคนอยู่ร่วมกันในวงจรสังคมนั้นๆหรือประเทศนั้นๆดังประโยคฮิตสะเทือนอารมณ์จากหนังคังคูไบ พวกเรามีศักดิ์ศรีมากกว่าทุกคนอีกเพราะศักดิ์ศรีของพวกคุณหายไปครั้งเดียวคือหายไปตลอดกาล แต่พวกเราขายศักดิ์ศรีอยู่ทุกคืนเหมือนยังไงก็ไม่หมดไปสักที ดังนั้น อย่าลดทอนศักดิ์ศรีและคุณค่าของตัวเอง ทุกอาชีพซ่อนความไม่ธรรมดาและมีความพิเศษในแบบของตัวมันเองจงจำไว้เถอะว่าไม่ว่าอาชีพไหนๆไม่มีคำว่าต่ำต้อยไม่มีคำว่าไม่มีคุณค่า มีแต่ผู้คนที่ต่ำต้อยด้อยค่าเท่านั้นที่ไปวัดประเมินคนอื่นหรือตัดสินคนอื่นว่าเขามีความต่ำต้อยหรือสูงกว่าเรา